เพิ่นบอกว่าให้ซื้อผ้าห่มไปแจกเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงสั่งไว้250ผืนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเงินของทางเอื้อย เพิ่นชื่อนางนิโคมอนไซเนาะ พร้อมด้วย ทีมงานเนาะ โอเค เป็น
มาสิเกิดจัด
15 ล้าน กีบ นับเบิ่งด้วย
พี่น้องเฮาก็มาต่อพี่บาน หลังจากซื้อผ้าห่มแล้วเฮาก็สิมาซื้อสังกะสีพี่น้องเอ้ยบาน
300
ซื้อสังกะสีไปให้เพื่อนจ่อยก่อนเนาะ
บ่เตียงว่าสิเอาสีนี้พี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแนวใด เนาะ เอาพี่น้องเนาะ กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกราบสบายดีเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง บ้านนาคือเก่ามื้อนี้บ่เตียงก็มา อยู่ร้านขายผ้าห่ม ร้านประจำนี่แหละอยู่ซิโนเฮาเคยซื้อประจำนี่แหละเนาะสบายดีได้เด้อ มาเรียบร้อยบ่ผ้าห่มเฮา
โดยมาเรียบร้อย
โอ้โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
จัดไว้ให้
สั่งอ้ายเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ย
จัดไว้ให้แต่บ้านนี่แหละ
สิเอาผ้าห่มไปแจก พอดีเมื่อวานนี่ พี่น้องเสีย
โอ้โดยโดย
เพิ่นผูกคอตายกะทันหันก็เลยบ่ได้มาโอ้ยว่ะ พี่น้องเอ้ยก็เลย สั่งอ้ายเพิ่นไว้250ผืนบ่เตียงสั่งไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเงินของทางอันน่ะ เอื้อยใหญ่ใจดีตั้งแต่เพิ่นฝากมาตั้งแต่หึงพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นฝากมา1,000ตะกี้พู้นแหละ เพิ่นบอกว่าให้ซื้อผ้าห่มไปแจกเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงก็เลยบอกเพิ่นอยู่ว่าเวลา อาจจะโดนแหน่เด้อเพราะว่าตั้งแต่พาน้องสิงไซไปขอนแก่นพู้นแหละพี่น้องเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวว่างก็จั่งเอาไปแจกก็ได้ว่าซั่นเนาะ มื้อนี้เราก็เลยมาซื้อไว้ก่อนแล้วก็ บ่เตียงสิเอาแบ่งไปแจก ให้กับพี่น้องผู้ที่มาเฮ็ดโรงเรียนอยู่บ้านดงบักยางจำนวนหนึ่ง เนาะ บ่เตียงสั่งไว้250ผืนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเงินของทางเอื้อย เพิ่นชื่อนางนิโคมอนไซเนาะ พร้อมด้วย ทีมงานเนาะเพิ่นฝากมาพี่น้องเอ้ย1,000 โดลาร์ แต่ว่าเราสิมาเบิ่งก่อนว่ามันสิได้จักผืน เราสั่งไว้250ผืน ผืนหนึ่งเท่าไหร่นาย
ผืนหนึ่ง50,000 กีบ
ผืนหนึ่ง50,000 กีบพี่น้องเอ้ยหรือเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ90 บาทหรือประมาณนี้แหละผืนหนึ่ง อันนี้ผืนเท่าไหร่นะตัวนี้
อันนี้เพิ่นไล่ให้เจ้า110,000
110,000เนาะ
โดยขายเฮาขายทั่วไปก็135,000
อันนี้มันน้อยกว่าเนาะ
อันเดียวกันเลย ตัวนั้นน้อยกว่าตัวนี้ตัวนี้สิใหญ่กว่า
อันนี้ด้วยจะเป็นแอบๆไปซื่อ
ตัวนี้ก็ผ้าห่มคือกัน
เท่าไรเป็นจังซี่
ผ้าห่มตัวนี้ไล่ 85
85พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิตัวนี้มันสิได้กระจายหลายกว่า
แม่น
ไปแจกได้คนได้
เอาใส่ปริมาณหลายเฮาไปหลายบ่อนหลาย
แม่นได้ปริมาณหลาย เอาหน่อยมันสิได้น้อยนะพี่น้องเนาะ อัน250ผืนนี่ตกเป็นเงินเท่าไหร่
ตกอยู่12,500,000 กีบ
12,500,000 กีบ
แม่น
โอเคพี่น้องนี่เนาะ อันนี้ ผืนละ110,000ผ้าห่มผืนน้อย บ่ฮู้ว่ารถเฮามันสิเอาไปได้ส่ำใดพี่น้องเนาะ ลองเอามาใส่เบิ่งก่อนอ้ายจัก
เฉพาะตัวนี้250หาหมด ได้อยู่
ได้บ่
โดยได้
บ่เพราะว่ามันสิเอาไปคำว่ามั
มีหลายอย่างอีกว่าเครื่อง
นมีหลายอย่าง ถุงยังชีพมันก็100ถุงล่ะ เอามาใส่เบิ่งก่อนเอามาใส่รถเบิ่งก่อนแหละแล้วเฮา
เรือเท่าไรจัง
บื้นเฮาสิมาเอาไหมแม่นเฮาสิมาเอาไหม
พาไปอยู่ห้านเนาะ โดย
มาเอามาใส่เบิ่งก่อน พี่น้องก็มัดหนึ่งเท่าไหร่นี่
มาหนึ่งหาพื้น
มีห้าเนาะ
แม่น
โอเค ไปใส่ก่อน
50 มัด นับเลยเนาะ
นับก่อนบ่หรือนับไอ้นับก่อนบ่
ประมาณนับอยู่นี่ก่อนก็ได้
จะมันลง
โดย
แยกก่อน นับมาก่อนก็ได้ โอเค50มัดมันบ่น้อยๆเด้เนาะ โอ้ ทั้งเบิดน่ะ50มัดบ่
โดย50 มัด
บ่100มัดน่ะแหม บ่แม่นเอา100ผืนก่อนน่ะแหม
เอา100 พื้นกับ20 มัด
เฮาสิเอาไปก่อน100 ผืนก่อน
เอา100 ก่อนเนาะโดย
เพราะว่าครั้งแรกบ่เตียงว่าถ้าว่า ครั้งแรกว่าสิชวนทุกเขาอาจารย์ลาวขึ้นเหนือไปนำ แต่ว่าบ่ได้เอารถขึ้นพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นเอารถขึ้นมีรถผู้ใดว่างเนี่ยบ่เตียงสิขึ้นไปพร้อมนำเลยแต่ว่าบัดนี้นะ มันบ่มีผู้ใดว่าง รถก็เต็มเบิดเลยบ่เตียงก็เลย อยู่เก็บงานก่อนจัก 2-3 มื้อเฮ็ดโรงเรียนแล้วก็สร้างหลังคาไปให้ทาง บ้านสาวจ้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จังแล้วเรียบร้อยจังสิขึ้นไปนำหลัง สิไปอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ฝากเงินมาตั้งแต่โดนๆแล้วแล้วก็มีถุงยังชีพของแม่เกสรอีก100ชุด เสื้อผ้าของแม่นางอีก พี่น้องเอ้ย บ่เบิดดอกรถ
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 20 มัดก่อนเนาะ
แม่
100ก่อน
เอาร้อยหนึ่งก่อนก็ได้เอาขึ้นรถก่อนก็ได้เอาไป
4 6 8 10 12 14 16 18 20โอเค
ไป พิมพ์กันรถ ยังเหลือ150เนาะ
โดย
ก็สิได้อยู่มั้งนี่นะคิดว่า
ได้ หมดอันนั้นคันเอาไปวันเดียวกันแต่ว่าเจ้าบ่อยากมาหลายกลับมาหลายเที่ยว
บ่แต่ว่ายังเขายังสิมาอยู่ตั้งแต่ ตอนแรกเขาอาจจะมาเอาก็ได้
โดย มาสิติดจัด
เพราะว่านี่สิเอาไปใกล้ๆนี่นะท่านได้ไปไกลได้ ไปดงเห็ดนี่ก่อน โอเค โอเค
ใช่ไหม
ได้ละ จะเอาไปให้เพิ่นใกล้ๆนี่ก่อน พี่น้องเอ้ย200 ลืม แล้วเอามาอีก50ก็ได้เอาไว้100มา50 10มัดเนาะ
20 30 10แม่นบ่
2 4 6 8 10โอเค แม่นถูกต้อง
ไว้100เนาะ
แม่น เหลืออีก100 เออ ได้เรื่องแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ 100 ผืน 100 250ถ้า300ได้300 ผืน
พอดี15 ล้าน
15 ล้านพอดีเลยเนาะ
เลย15 ล้านถ้วน
โอเค เอา300เลยยังเหลืออีก 150
300 เนาะ อีกเรือ550เนาะ
แม่
เลย
15 ล้าน กีบ นับเบิ่งด้วย300 ผืนพี่น้องเอ้ย บ่เตียงสั่งไว้
โอเคครบแล้วขอบใจ
โอเคเนาะขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆเลย
โดยพี่น้องเอ้ยยังเหลืออีก
เหลืออีก150
150 ผืน
150ผืน
เนาะ เดี๋ยวพังเบิ่ง2-3มื้อเนี่ยเฮาสิมาเอาป้ายไว้นี่ก่อนว่าสิ
เลย โอเค
ตอนนั้นสิเอาขึ้นไปเซโปน
โอเคได้
แม่นแต่ว่าตัวนี้สิเอาไปนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ในห้างจะมีนั่นขายบ่ ตาข่ายครอบหลังรถ
ราคาครอบบ่มี
บ่มีเนาะ
เลย
เพราะว่าสิเอา ครอบขึ้นมันบ่เบิดดอก
เอาใส่ลายแล้วก็เอา
ประมาณนั้นน่ะ มันมีถุงยังชีพอีกกว่ามันหักสิเอาเข้าในอีกก็ได้หลายเติบอยู่
โดย
ได้อยู่มั้งสัก100เอาเข้าในนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีก150ผืน เนาะมีครบเบิดอยู่ร้านอ้ายเพิ่นนี่ก็ได้อยากได้หยังพี่น้องเอ้ย
เสื่อนอนหมอนมุ้งครบ
ที่นอนหมอนมุ้งเนาะ ไปนอนป่านอนดงเต็นท์ก็มีน้อยเนาะ
เต็นท์ก็มีอันนี้เป็นอู่
บ่
เป็นอู่มีมุ้งมีมุ้งติดกับเลยตัวนี้
บ่
มีมุ้งติดกับ
ผูกกับต้นไม้ต้นหยังน่ะนอนเลยเนาะ
แม่นได้ผูกได้ผูกกันได้เบิด
นั่นเลย คักอยู่เด้แสน
มีเต็นท์กัน
คักๆๆอันเท่าไรสมมุติว่า
ตัวนี้200,000ปลาย
เออ อาๆๆๆ อะโอเคพี่น้องเอ้ยมีแต่
หมุนใช้ง่ายตัวนี้เราเก็บเอาถือง่าย
อืมๆๆๆ
ถือไปง่ายมาง่าย
คักอยู่เนาะ พอได้นอน ไปนอนป่านอนดงพี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็ยามหนาวบัดตัวใหญ่ไปที่ละพื้นเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ ลายพื้นละแสน
อืม
แสน
เออๆๆๆๆ โอ้เนาะงาม
ถ้าบ่บุญมาเอาแบบนี้วัน
อื
ถ้าว่าบุญขึ้นก่อน
มๆๆๆ ผืนละ100,000กีบตัวนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเค ราคาย่อมเยา เนาะพี่น้องเนาะ มัน สิ เป็นอีกคนละผ้าเนาะคนละเนื้อผ้ากับตัว
แม่นเนื้อผ้าคนละแบบ
อื
ตัวนี้ก็สิหนากว่าใหญ่กว่า
ม อืม ผืนละแสนก็100กว่าบาทเกือบ200บาทพี่น้องเอ้ย ประมาณนั้น เนาะ ต่างกัน ตัวนี้ก็ ผืนละ 110,000เนาะ
ไป 110,000
ตัวนี้มันคือแพงกว่าเนาะเป็นน้ำผ้าบ่
ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าตัวนี้มันเป็นเนื้อผ้านาโน
อื ม
เนื้อนุ่ม
อืมๆๆนุ่มห่มสบายเนาะ
เนื้อนุ่ม ห่มสบายขนมันบ่หล่น
อืม
แบบตัวน้อยนี่คือกันขนบ่หล่น
เออแบบนี้เนาะ
แม่น
ผ้ามันดี
ผ้าดีคือกัน
อืมๆๆๆ โอเคไปซะอ้ายขอบใจหลายๆ
โดยขอบใจหลายๆโดยขอบใจขอบใจ
โดยอยู่ดีมีแรง ไปๆๆโดยโดยโดย
โชคดีนะปลอดภัย
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ย ไปต่อก่อน150ผืนเดี๋ยวเอาไปแบ่งลงบ้านดงบักยางก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจัง ถ้ามันเหลือเท่าไรก็แม่นสิฮุบขึ้นเหนือเบิด แต่อีก2-3มื้อพู้นแหละบ่เตียงสิขึ้นเก็บงานเก็บการให้ มันโอเคก่อนลงล็อกลงรอยก่อนจั่งสิตามไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเราเดินทางก่อนบัดนี้ไป พี่น้องเอ้ยเราก็มาต่อพี่บาดนี้ หลังจากซื้อผ้าห่มแล้วเราก็สิมาซื้อสังกะสีพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ซื้อสังกะสีไปให้เพื่อนจ่อยก่อนเนาะ อ้าย จวดจ้าดจวดจรวดจวดจ้าด อยู่ไส มาซื้อสังกะสีนำเสี่ยวเวียดก่อน <laughs> เนาะ โอ้ย ไปใช้เลย ไอเวทไปใช้เลยไอเวท พอเตียงสร้างสังกะสีไว้พี่น้องเนาะ ไปใช้ละเจ้าของห้าง ใช้ ผัวเจ้าไปใช้
Mà bữa trước anh cứ bỏ xi măng là thừa 10 bao xi đỏ lâu rồi đó.
เราคุยโทรศัพท์อยู่ ไอเวียดไปใช้ไอเวียด ฮะ เจ้าของห้างไปใช้ มาเตียงว่าสิเอาสีนี้ พี่น้องมีความคิดเห็นได้ไร เนาะ มาเตียงว่าอยากได้สีนี้น้องเมฆว่างามอยู่บ่ ในนี่สมมติว่าให้น้องมักตัวใด ตัวนี้บ่โอ้ย อึ๊บ ตัวเละๆนี่บ่ สีเละๆนี่ถ้าให้น้องเมฆมักสีนี้พี่น้อง หืม
ที่นี่ช่างแล้วเหรอ
สั่งแล้ว ถามไอ้เวียดนะ ปลาหมึกข่อยพร้อม แล้วว่าสิเอาปลาหมึกให้ข่อยโลนึง
หมึกยังบ่มารถยังบ่มานี่
น่า
นี่เด้อ 1 โมงครึ่ง
ถึงบ่ได้สิมา
4 โมงบ่าย
ฮะ 4 โมงไป
อืม
มามื้อนี้บ่
แม่นมามื้อนี้
โอเค
มื้อนี้มาเหรอ
นั่นน่ะ ฮะมาแล้วเนาะ
ย่านรถบ่ทัน
ของฟรีเฮ้ย
มื้อหน้ามาซื้อเลยน้องซื้อให้ย่านมื้อนี้บ่ทัน
เออบ่เป็นหยัง เอาสังกะสีไปให้ข่อยก่อน
มื้อนี้เหรอ
แม่น คือข่อยบอกให้เราเหยียบไปให้เลย มันยังบ่เหยียบบ่
มันบ่มีคนเหยียบ
นี่ โอเคโอเคอยู่ เคอย่างเดียวเลยบาดนี่ ใช่ละคนโอเคอยู่ใช่ละ
ใบส่งเครื่องดัง
อืม
มีคนเหยียบเด้อ เดี๋ยวนี้มีแต่คนเดียวย่านเหยียบบ่ได้ ตัวแรงน้องเหยียบได้อะมื้อน้องใบส่งให้
โอ้
ช่วงมื้อนี้บ่
อยากได้มื้อนี้
มื้อนี้ย่านบ่ทันนี่เราไป ชีนูนนี่
ไปชินู
ชีนวล
สีนวล
อืมกายปักช่องนาบง
ปอ
เราไปนาบง อยากมาบ่ทัน
ไปไกลแท้ละบาดนี่
เล็กไลเล็กเต็มเลยลุกเต็มเล็ก
เอ้ย
มื่นตัวเช้าแล้วเหรอ
บ่ได้แล้วอยากใช้มื้อนี้เขาช่างถ่าอยู่
มื้อนี้บ่มีคนขับรถนี่
หึ
บ่มีคนขับรถ
ข้อยสิขับเอง
ถามคนนี้ก่อน เรามาทัน ไปเดือนนั้นหนองตาม
ສີຂຽວກັບສີນີ້ກໍງາມຢູ່ ແດງຊ້ຳ ແລ້ວກໍສີແຫຼນີ້ກໍງາມ <laughs> ສີແຫຼ. <laughs> ມີຄົບເບິດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ໃນຮ້ານນີ້. ໄມ້ຊິວລາກໍມີ ນີ້ ຊິເອົາໄມ້ຊິວລາອີກສອງແຜ່ນ ສອງຕັບ ຊ່າງເພິ່ນວ່າຕ້ອງການສອງຕັບ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນບໍ່ມີລົດ ບໍ່ມີລົດ ດຽວຈັ່ງໄປວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ມີລົດໄປສົ່ງ ລົດບໍ່ວ່າງວ່າຊັ້ນ. ເຮົາກໍຊິໄປເບິ່ງຮ້ານໃໝ່ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ບາດນີ້ເຮັດແນວໃດ <sighs> ເນາະ. ໄປ ບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍໂຕເດີນທາງໄປຫາເບິ່ງຮ້ານ ມັນມີຫຼາຍຮ້ານຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າລາຄາກະຊິແຕກຕ່າງກັນໄປ. ດຽວເບິ່ງກ່ອນວ່າ ຢ້ານຊ່າງເພິ່ນຄອງໃສ່ຢູ່ນະ. ມື້ວານນີ້ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປເດ້ເນາະ ຕິດນັ້ນແຫຼະ ງານສົບນັ້ນແຫຼະ ໄປປົງສົບລູກຊາຍສາວພໍ່ໃນເຮືອນນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເສຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍເລີຍມື້ນີ້ບັດຍັງເພິ່ນຊິລໍອີກຫັ້ນນະ. ໄປ ບ່າວຕຽງຂໍຕົວເດີນທາງກ່ອນ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນບາດນີ້ເນາະ. FC ມັກສີໃດກໍຄອມເມັນບອກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແຕ່ວ່າບ່າວຕຽງຄິດວ່າສີຂຽວ ບໍ່ແມ່ນຂຽວກະສີແບບສີແດງຊ້ຳ ຫຼືສີແບບນີ້ໆ ແດງຊ້ຳແບບນີ້ແຫຼະ ບ່າວຕຽງກໍວ່າງາມເນາະ. ພີ່ນ້ອງກໍລອງຄອມເມັນມາເບິ່ງວ່າໃຫ້ບ່າວຕຽງເອົາສີໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າບ່າວຕຽງວ່າຊິເອົາສີແບບນີ້ໄປໃສ່ ຂຽວໆ ເຂົ້າກັບປ່າກັບດອນ ກົກໄມ້ກົກຕອກຫັ້ນນະ ທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາຍບາຍ.